อืม
มันใจคักมันใจแน่ว่าต่อไปเพราะว่าเพิ่นเที่ยวไปบอกดู
ครับ เออ
คันบ่มาโดดน้ำโซ่เลยว่าต่อไป
โอ
ห้นาวกับบ่ย่านว่าเถอะเป็นจังซั่นเพราะว่ามั่นใจนำเพิ่น
โดดโดดน้ำนี่
เนี่ยแหละครับน้ำน้องนี่แหละว่าต่อไปคันแม่นบ่มานี่ป่านนี้เปียกบ่ยอดแล้วว่าต่อไป
ครับ
โอ
สวัสดี
ครับผม
้
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นี่บ่ที่มาหาสองปู
ครับนี่แหละที่ไปที่มาจากตะปูร้องนี่แหละว่าเราไป
ปู่อะไรนะ
ตะปูหนองครับ
ปู่น้อง
ครับ ก็คือสารที่เสียเห็นสารนั่นแหละ
ครับผม
โอ้สารอยู่ตั้งนานน่ะ
ครับ แม่นครับตอนไปท้ายยันเพิ่นว่าไห้นี่หันไป
ใช่อยู่ครับเดี๋ยว
ที่ว่าผีแลนน้ำกลนมอเตอร์ไซค์หมองนี่บ่
อันอีกหมองหนึงครับ แต่ว่าหมองนี้ถามว่านั่นบ่มันกัดหลายเติบอยู่บ่เท่าไปแต่ว่าคันบ่อีหลีบ่ถึงสตาเพิ่นเพิ่นบ่เว้านำเด้
ว้า
ครับไอ้คิดว่ามาใส่หมองจนลาเด้เราก็บ่เคยสู้บ่เคยหยังบ่ว่าหยังจักเที่ย
อืม
ไฟกลางคืนเหรอครับปู่
ทั้งกลางคืนกลางเว้นครับบ่เคยเห็นเด้แต่มันจักจักเป็นแท็กมาทาได้ว่าไป
อืม
ผ้าคำมีกีมาคิมมาสิเบ็ดอยู่แก่นั่นแหละ เอาเงี้ยกุ้งย่างดีพุ่นนี้มากาว่าสิได้ปากกาจังๆพุ่นนี้มันว่า
อืมอืม
เฮ็ดจังไดก็บ่ถือเอาไปมาเหงานอนนั่นตัวเหงานอนเพิ่นเลยว่ามาซึมว่าถ้าไป
ครับ
เอาตัวนี้ไปแลกเอารถว่าซั่นแล้วว่าไปแลกได้เงินไปซื้อปลาเอาสู่ลูกกินมันสิได้กินแล้วว่า
เออ
โอ้
ว่ามันก็แม่นความเราอยู่นี่
ก็ต้องมาตกยากว่าติ
ปูน้องนี่แหละครับ
แม่นครับ
อืม
มาเป็น
ที่แรกหั่นน่ะได้ยินแต่เสียงครับ
ตัวเลย
เสียงกระซิบ
ตอน มือที่แรกน่ะที่ว่าดันลงคลิปที่แรกเลยนะ
ครับ
ครับมันน่ะได้ยินแต่เสียงยังไม่แรกเราจะนำไปเฮียนอีกทีหนึ่งว่าต่อไป
เพิ่นให้ตัวใดก็ปูบ่ให้
ให้ให้หาซี่สอง
ห้าสี่สอง
ครับ
โอ้ ตัดตัดเอาก็เข้าอยู่เลยนะปู่เนาะ
ครับ ครับตัดเอากับเขาอยู่ว่าต่อไป ไม่เราเที่ยวไปหาดูได้จนว่าคันบ่เขาสิสัตว์หลาลงน้ำพุ่นเด้จนจนกล้าพนันพุ่นเด้ครับเพราะว่าเราเที่ยวไปบอกดูอะไร
หืม ถ้าไม่เข้านี่คือโดดน้ำเลย
โอ้โดดแน่นอนว่าต่อไป
น้ำสายเลิกเลิกนี่บ่ครับ
ไม่แม่นครับบ่ย้านเด้เพราะว่าอย่างที่คัน
โอ้ยท่วมหัวยืนมือบ่เห็นบ่ตอนนี้
คันบ่ถึงสตาร์เราอีหลีเราเราบ่บอกเด้ครับ เป็นจังซั่นถามว่าหากินแต่น้อยเท่าใหญ่นี่เราก็บ่เคยบ่เคยพอเราจักเที่ยเด้แต่บ่จักจังได๋เราถึงสตาร์กับเด็กน้อยก็บ่จักบ่ทั่วไป
อืม ครับ
เยอะตัวลานเนาะ
ครับ สิแม่นตัวอันเขามีเห็นมาสิเบ็ดนั่งตากแดดเหลี่ยมแมบๆอยู่เนาะ
ครับ
เรียกหัว
คือบ่ได้จักเที่ยแท้ปลาว่าติ
ไม่บ่ได้ปลาจักตัวเด้มื้อนั้น
อืม
เป็นเงินเพียงนี่
อื
บ่ได้จักตัวเลยปลา
ม ครับผม
ครับ เพิ่นเลยว่าห่วยมันบ่ได้ยากหยังเอาตัวนี้ได้ไปแลกเอารถว่าซั่นได้เงินมาก็ไปซื้อสู่ลูกกินรถบ่มันสิได้รถแล้วว่า
เพื่อนให้มาหางเดียวเลยเหรอปู่
พอดีเลยแข็งๆครับ
โอ้แข็งๆเลย
ครับอันนี้เลยแข็งๆมาต่อไปบ่ได้ว่าหลายหางหลายเหืองหยังเด้
ครับ
ครับเป็นจังซั่นบังเดียวแข็งๆ
มีมีคนเคยเห็นอันปูมาอั่นปรากฏให้เห็นบ่ค่ะอยู่นี่
บ่นะครับ เราบ่ค่อยกวนผู้ใดปานใด
อืมบ่ค่อยกวนบ่
แม่นครับ ครับมีแต่เขาเจ้ามาบาบนแดแถวพุ่นอยู่หม้องศาลเราพุ่นล่ะ ครับเป็นจั่งซั้น
งวดนี้เป็นจั่งใดปู่
ฮ้วยผมก็ว่าอยู่ให้ไปแลกอีกเด้อบัดนี้บ่แลกซื้อแต่ปลาเด้ซั้นดอก
เออ
อืมบอกปู่ไว้ล่ะ
ครับบอกเลาแล้วเดะเลาว่าฮ้วยบ่ยากว่าซั้น
อืม
เอาคือจั่งพ่อว่าเนี่ยไปแลกเอาโลดได้มาก็ไปเอาไปแลกไปเปลี่ยนเอาโลดว่าซั้นมันง่ายกว่าว่าซั้นเลาว่า
อืม อืม
ดีกว่าสิมานั่งคิดตั่วซั้นมันน่าได้กิน <laughs> ตั่วเลาว่า
เออแม่นความเล่าเออ
มันก็แม่นความเลาแหล้วก็ถือเงินเข้าตลาดมันก็ได้แล้วคือคือว่าล่ะปลา
ถือเงินเข้าตลาดสิเอาปลาหยังมาติปู่แล้วว่า
แม่นแม่นครับ
แล้วบ่หันได้หาสอง
ครับ
แขนแขน
ก็จั่งว่าเลาเว้ากับเลาอยู่เมื่อคืนนี้ก็ดายเลาล่ะว่าฮ้วยบ่ยากดอก อยากได้แนวใหญ่กว่านี้ก็บ่ยากเลาว่า เดี๋ยวพ่อสิมาให้เอาตัวมาให้ไปเปลี่ยนเอาดอกว่าซั้นไปเปลี่ยนเป็นเงินแล้วจั่งเอาไปแลกเอาไปซื้อเอาว่าซั้นเลา
อืม อืม
ปู่หนองใช่ไหมครับ?
ว่า แม่นครับ
ปู่หนองน้ำ
เลาแต่งตัวเลาเลาแต่งตัวเท่เดะเลา
เออ
หม้องนี้บ่มีผมในการ มีแต่ทางข้าง
โอ้
ครับ แล้วก็หนวดขาวขาวสั้นสั้นเดะ ผมขาวมอกกอกพู้นแหล้ว
ครับ
เสื้อบ่ใส่เดะเลา เท่ดีขนาดว่าทั่วไป
ก็คือว่าตกปลาไม่ได้ แกก็เลยบอกให้เอาอันนี้ไปแลกเอา
ฮ้วย ครับ แต่ว่ามานั่งแต่เช้าแล้วจนบ่ายบ่ได้ปลาจักตัวเดะมื้อนั้นเป็นตาเงิดอีหลีเดะ
ครับ
ตอดก็บ่ตอดว่าทั่วไป นั่งไปนั่งมามันละหิวนอนแหล้วคนเราเนาะบ่ถูกเนาะ
อืม
พอแต่ว่าเสียบลงแล้วก็ซึมโลดทันทีโลดเดะ
มาเลย
แม่นครับ
เขียนเลขเป็น
ซึมมาทันทีเลยว่าทั่วไป
ครับ หลังจากที่ได้โชคได้ลาภไปแล้ว เมื่อคืนปู่ที่นี่ตามไปบอกถึงบ้านไหมครับ?
ครับเลานำไปอีกเมื่อคืนนี้ก็ดาย
อ้อ
ไปไหนได้กินไปปลาเลาว่า
เออ
อืม
ฮ้วย
ไปถามปู่อย่างงี้นะ
ผีนะ
แม่นครับฮ้วยได้กินแล้ว
เออ
ปูนำไปถาม
ซั้นดอก
อืมปู่นำไปถาม
แต่ว่าพอให้กินปลามันก็บ่คักอยากได้แนวอื่นนำเดะซั้นดอก
อืม
อยากได้แนวมันแพงขึ้นกว่านี้แหน่จักหน่อยผมว่าจั่งซี้นะ
อืม
ครับ
มันบ่ยากดอกพ่อสิให้ไปแลกเอาไปเปลี่ยนมันให้ไปซื้อมาดอกว่าซั้นเลาว่า
อืม
แต่ว่าเลาทันแต่บอกว่าตัวใดว่าทั่วไปก็สิให้ไปเปลี่ยน
ครับ
ท่านได้บอกเลข
แม่นครับก็จั่งว่าสิ
ต้องรอไปก่อน
ได้เอานั้นมาไหว้เลาแหน่จักหน่อยดอก พอให้เลาได้กินได้คือกัน เราก็ได้กินแล้วก็เลาก็ต้องได้กินคือกันตั่ว
ครับผม
ปู่เอาเลี้ยงเลี้ยงเพิ่นค่ะบัดนี้
เป็นจั่งซั้น ฮ้วย เลากินบ่คือบ้านคือเมืองเขาเจ้า เขาเจ้าเดะ เขาเจ้าเลี้ยงอยู่นี่ก็กินเลี้ยงแล้วให้ไก่โตแหม
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น บ่คือเลี้ยงนาคเลี้ยงเทพเดะ คนละอย่างกัน ก็บ่ยากดอกว่าทั่วไป
เลี้ยงปู
ว่าแต่ให้งวดหน้าจังจังมาเสีย
ปูปูตาเนาะเราให้ไก่โต
ครับ
อย่าว่าแต่ไก่สองตัวแหมให้ฮอดสามพู้นเดะเลย
เออ
ครับเป็นจั่งซั้น ว่าแต่เลาให้ไปแลกไปเปลี่ยนอีก
ครับ
แต่เลาให้เลาก็ให้บ่บ่หลายเดะ ก็เท่านั้นแค้นแค้นซั้นเดะ
ให้
ให้หางเดียวขอหลอ
หางเดียวเลย
ครับ คันสิว่าหางเดียวมันก็บ่แม่นเลาก็ให้มาห้าสี่สองกับอย่าลืมกุ้งเน่าระว่าจั่งซี้มื้อนั้น กุ้งเน่าผมก็ตีเก้าหนึ่งโลดแหล้วทันทีคือกันเนาะ
แล้วให้ปริศนา
ให้ปริศนาบ่พร้อม
อืม
ครับเลาให้เท่านั้น
ยังตามไหม ตัวนี้ตามไหมปู่ 91 เนี่ย
ฮ้วย คันถามผมก็อยากตามไว้แหน่จักหน่อยมัน มันเป็นตาออกอยู่เดะเสีย
อืม
ครับ ตามงวดสิมาก็ได้อาจสิเป็นหกหนึ่งเก้าหนึ่งซั้นแหล้ว
ตามตัวเก่าไปก่อน
ตามต่องวดไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ ตามไว้ซะก่อน
เก้าหนึ่ง
เอาเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
กุ้งเน่าบ่เพิ่นว่า
เลาว่า เลาบอกนั่นเอาเอาไปแลกเอาเด้อเลาว่า
ครับ
ห้าสี่สองกับอย่าลืมกุ้งเน่าพอเด้อซั้นเลาว่าฮ้วยกุ้งเน่าก็มีแต่แนวเดียวซั้นตั่วซั้นดอกเก้าหนึ่งซั้นตั่ว
อืม
โอ้
ตีไว้บ่คันว่าต่อไป ครับเป็นจั่งซั้น
เก้าหนึ่ง
กุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะเออ
ครับ
เก้าหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยเนาะ
ครับ
ดีอยู่
เราเที่ยวไปหาหน่วยบ่แม่นเที่ยเดียวเดะสองสามเที่ยวจนจนกล้ารับประกันจนกล้าพนันเด้อเสีย
อื
คันบ่ถูกนี่ซัดหลาลงน้ำแล้วโซแล้วเดี๋ยวนี้
ม
อืม
อืม
เปียกบ่ย่อยแล้วครับมันบ่ถูกเดะมันบ่มาเดะ
เออ
อันนี้มันมาอยู่เราก็รอดไป
โอ้อันยังก่อกันบ่ถือเทศหยังก่อปู
ง่วยซัดหลาลงน้ำแล้วครับบ่ว่าแต่ซัดหลาธรรมดาตีลังกาลงโลดว่าต่อไป
ๆถ้ามือถึงนี่ตีลังกาลงน้ำเลย
โอ้ยตีลังกาโซ่เลย เพราะว่ามั่น้ใจเลยมั่นใจหลายเดะเสียมั่นใจนำเลาเพราะว่า
โอ
อืม
เพราะเราคันบ่ดีเลาบ่บอกเดะ
ครับ
เพราะว่างวดนี้บ่คันเน้นซื่อๆมีแต่บอกว่ากุ้งเน่า
ครับเป็นจั่งซั้น ครับงวด พวกเราเป็นงวดงวดว่างหั้นนี้
อ๋อให้นำ
ต้อง ครับให้ตามไว้ซะก่อน
ตามไว้ก่อน
ครับเลาว่าอีกบ่กี่มื้อดอกเลาสิเอาตัวมาให้ไปแลกเอาเอาเงินเอาคำดอกเลาว่า
ครับ
ครับรอรอจักหน่อยสิได้มานั่งเหงานอนอีกจักก็บ่จักว่าต่อไป
เก้าหนึ่งเนาะ
ปู่หนองนะครับปู่
กุ้งเน่าก็เก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
หนอง
เก้าหรือบ่ก็หกหนึ่งหนึ่งหกเนาะปูเนาะ
ครับ ตามไว้ก่อนโลด
รอเพิ่นไปบอกเป็นตู
ปูตาหรือน้องจ้ะ
ครับ
เพิ่นสิไปวันพระบ่จ้ะ
โอ้ยเพิ่นไปบ่เรียกมื้อเดะครับ
โอ
บ่เรียกมื้อเลย
้ แล้วแต่แล้วแต่บาทเพิ่น
ครับแล้วแต่บาทแล้วแต่ซุงเพิ่นดอกเพิ่นอยากไปเพิ่นก็สิไปโลดดอกติ
เอานอกนอกจากปู่ที่เคยมาได้โชคคนอื่นเขาเคยได้กันบ้างไหมปู่
ก็
แบบเนี้ยครับผม
เขาเจ้าก็มีแต่ว่ามาบนเอาอยู่ศาลนั่นล่ะเสีย
โอ
ก็จะมาบ้นมาบาเอาอยู่หั้น
อ๋อสร้าง
เป็นจั่งซั้นแต่ว่าหั้นบ่แม่นเขาเจ้าล็อกไว้บ่หั้นน่ะ
ล็อกครับ
นั่นแหละ
อืม
เขาเจ้าใส่เขาเจ้าบ่ค่อยให้เข้าเดะ
อืม
ครับ เป็นจั่งซั้นว่าคนที่เอามาบามาบนดูเขาเจ้าผู้บ่ผู้บ่แก้ปั๊บมันก็ยากยากจำบาก
โอ
ครับ
้
งานเขางานงอก
ครับ
มึงแต่เพิ่นล็อกไว้ดีเด้อเป็นหยัง
เราก็มาขอข้างนอกเอาก็ได้นะปู่เนาะ
ครับโอ้ยเราอยู่ทั่วทีปดอกหนองเราดอกบ้านเราคักๆอยู่ใจได้ก็สิพอเราคือเก่านั่นล่ะ
อืม ครับ ต่องวดไว้ก่อนคือกุ้งเน่านะปู่เนาะ
แม่นครับตอนก่อนไปก่อนคือกุ้งเน่า
กุ้งเน่าหมายความว่าไงครับ
เก้าหนึ่งแล้วครับผมตีง่ายเด้
เออเก้าหนึ่งบาท
เก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งจ้ะ
ครับ
เก้าหนึ่งตัวเดียวนะครับเนาะ
กุ้งเน่า
ครับปีนหัวไว้นำแหน่จักหน่อยแล้วเอาเป็นหกหนึ่งนำแหน่ต่อไป
อืม
นี่หกหนึ่ง
ครับ
ต่องวดจ้ะ
เอายกนะคะยกเลยพี่เนาะ
เอายกให้ดูนะครับ กุ้งเน่า
ครับครับปลูกเนาปลูกเนาไว้ซะก่อน เอาไปเสี่ยงเอาไปเรียกเอาไปแลกไว้ซะก่อนหาเที่ยมันอั้นหมู่นั้นนี่มันยากเดะเนาะเสี่ย
ครับ
เป็นไปได้เบิดเดะ
แม่นอยู่
เจอกุ้งเน่าบ่มันตะปูเราเข้าไปเนี่ย
อืม
มาอีกว่าจัก
ครับเอาทางนี้นะก่อนนะ
เก้าหนึ่งนะคะ
แนวทางปู่ตาต่องวด
พ่อสามตัว
ครับ อ่าทันที
กุ้งเน่า
เอานิ่งๆแป๊บนึงปู
เก้าหนึ่งหกหนึ่งจ้ะพี่น้องต่องวดวันที่
ครับ
กุ้งเน่าเก่าหนึ่งนี่เนาะ
ครับ อ่าทันทีบัดนี้